ไม่ตายกับโควิดแต่ปรากฏว่าเรามาตายด้วยความอดอยาก ตายเพราะว่าเศรษฐกิจเราแย่เราตอน จากขาย แอลกอฮอล์ได้ หรือไม่ได้เดี๋ยวทางพื้นนะครับเปิดไว้ที่สูงนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรก็มานะครับทุกฝ่ายมาหมดแล้ว นะครับระหว่างพี่น้องผู้ประกอบการ ผู้ที่ใช้
ขาวทองครับท่านรองวรณัฐ ท่านสส นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ กำหนดว่าเราจะเปิดนำร่อง ใน3เมืองก็คือสะเดา เมืองสงขลาและก็เมืองหาดใหญ่ ทำต่อ เราต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดนะครับเราก็ได้
ท่านผู้มีเกียรติที่แววตา เหมือนตาจะซึมๆเนี่ยพี่ชาย อันนี้เรามาช่วยกันประคับประคองมาช่วยกันชักความรู้สึกที่พวกเราสูญเสียไปจากรอยยิ้มเมื่อก่อนทิศทางแนวโน้มของการฟื้นของด่านนอกเรา
นะครับที่จะให้เกิดขึ้นมาได้ก็คือด่านนอกต้องอยู่เหมือนเดิมต้องกลับมาเหมือนเดิมให้ได้ คำว่าเหมือนเดิมให้ได้ท่านก็สัมผัสมาแล้วนะครับ
ยกตัวอย่างที่ผมได้เรียนท่านในกรณีที่โซนนิ่ง ในเรื่อง สถานบริการ ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ยั่งยืนอยู่กับด่านนอกตลอดไป นี่คือเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ถูกต้องแล้วก็มีกฎหมายรองรับไม่ต้องกังวลอะไรทั้ง
ทางตำรวจเองฝ่ายปกครองเองหรือว่าสาธารณสุขเองก็คงเข้าใจในเรื่องนี้ครับ ครับในโอกาสถัดไปนะครับถ้าเกิดว่ามีการเปิดเมืองจริงนะครับ ตอนนี้ทางสาธารณสุขเองนะครับก็มีการรณรงค์เรื่องการทำชาพัดนะครับทำโค
แล้วแต่ว่าวันนี้คือเห็นว่ามาประชุมกันเยอะค่ะก็เลยว่า ในส่วนของการขอชาหรือชาพัดเนี่ยค่ะคือมันจะต้องมีใบอนุญาตโรงแรมประกอบการโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนโรงแรมของคุณแม่หนูเนี่ยค่ะเปิดมาก็20 ปีแล้ว
เรื่องแรกเนี่ยเกี่ยวกับสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของประเทศมาเลเซีย ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเพื่ออาจจะเป็นข้อพิจารณาที่จะ ทางด่านนอกและทางอำเภอสะเดาและรวมถึงจังหวัดสงขลาเนี่ย จะใช้ในการวางแผน ในการเตรียมการเปิดประเทศนะครับเป็นข้อพิจารณา เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของสถานการณ์นะครับ ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของประเทศมาเลเซียจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นาย 5,000 คนต่อวันนะครับก็ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับก็คือรัฐเปอร์ลิส รัฐเคดารัฐเปรักแล้วก็รัฐกลันตัน ในส่วนของทั้ง4รัฐนี้เนี่ย70 นิดๆนะครับ70 นิดๆในส่วนของรัฐที่น่าห่วงที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดน้อยเนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของรัฐกลันตันซึ่งไปอยู่ทางฝั่งการเปิดประเทศทางบก ร่วมกับทางประเทศสิงคโปร์นะครับเขาใช้ว่า วัคซีนขึ้นมาก็คือ มีมาตรการควบคุมนะครับทางสาธารณสุขเดี๋ยวให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศรับทราบเนี่ย เขาก็ยังเกิดความ ไม่มั่นใจนะครับฉะนั้นแล้วผมคิดว่าอีกประเด็นนึงที่เราควรจะต้องทำก็คือการนำเสนอในเรื่องของ ความพร้อมทั้งเรื่องของชาพัฒน์ทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนทั้งเรื่องของการติดเชื้อ
คือตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าสะเดาทำได้ ผมว่าเดี๋ยวมีคนตามครับ ก็น่าจะเดาเป็นสะเดาเนี่ยเป็นแม่แบบ
นอก sandbox นะคะ อันนี้ตอบคำถามของดร.อ๋องก่อน ว่าจังหวัดทำอะไรให้บ้างแล้วนะคะ จังหวัดส่งไปที่ส่วนกลางให้แล้วนะคะ แล้วก็ ทางกระทรวงมหาดไทย แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศ ส่งคำตอบมาให้เราแล้วค่ะ ว่าทางมาเลณขณะนี้ยังไม่พร้อมนะคะ ถ้าเกิดว่าจะพร้อมก็คือขอให้คุยกันในระดับประเทศ ซึ่งก็เหมือนกับทางที่พี่ทหารสกที่ท่านรองวนัสได้เรียกมาชี้แจงได้เชิญมาชี้แจงตะกี้แล้วนะคะ อันนี้ทางจังหวัดก็ช่วยผู้ประกอบการในนี้เต็มที่แล้วนะคะ เราไม่ได้เพิ่มผู้หญิงถามเรื่องชาพลัสนะคะ ถ้าไม่ได้รับใบอนุญาต ประกอบโรงแรมนะคะ ก็มีข้อยกเว้นในเรื่องของถ้าท่านมีใบพพ20นะคะ ที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ อันนั้นก็เอามาใช้ประกอบการอนุโลม
จะมีโควิดอีก ตอนนี้โควิดมีขึ้น เราก็ปิดมาเกือบ2 ปีแล้ว แต่ที่อยากจะขอให้ช่วยก็คือว่า ก่อนที่จะมีโควิด ด่านนอกเรามีเซเว่น11 แห่ง มีโลตัส <coughs> ซึ่ง ช่วงนั้นเศรษฐกิจดีนะคะ แต่ร้านค้าปลีก ก็แย่ ทุกวันนี้ด่านนอกที่มันผ่านมา กิจกรรมมันบูมชุมชน มันกระจายออกไปสู่นายทุนหมด ไม่ทราบเรื่องนี้ฝากจะได้ช่วยให้พวกหย่อมหญ้าข้างล่างจะได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ไหม ถูกใจแล้วก็มีความหวัง ว่าจะช่วยได้ให้ทุกคนในที่นี้อยู่ได้กันหมด
ที่ผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของภาคราชการเนี่ยที่จะมารวม ตัวกันที่ทางพี่ศักดิ์บอกนะครับ ตอนนี้ด่านนอกเนี่ย ตรงจุดเนี้ยโควิดดึงด่านนอกกลับไปที่ศูนย์แล้วผมเชื่อว่าไม่มีอะไรแย่กว่าจุดนี้แล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้ใช้จุดนี้เนี่ย ที่จะรวบรวมแล้วก็สร้างเอกภาพให้กับในส่วนของภาคธุรกิจของด่านนอกนะครับ ที่จะขับเคลื่อนไปเป็นกลุ่มด้วยกันนะครับ ทีนี้เรื่องแรกเลยที่เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ ที่อยากจะเห็นการขับเคลื่อนไปด้วยกันก็คือเรื่องของการขอมาตรฐานชาพัฒน์ซึ่งในด่านนอกนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 12 แห่งที่ผ่านคนคือที่ผ่านมาเนี่ยด่านนอกเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วย 2 ตัว คืออันแรกเรื่องของนำเข้าส่งออกนะครับ อันนี้รัฐบาลส่งเสริมสร้างด่านให้นะครับ มันเป็นผลดีต่อ GDP ภาพรวมทั่วประเทศ แต่เงินเนี่ยไม่ตกถึง ถึงชาวบ้านเลยนะครับ แต่สิ่งเนี่ยก็คือภาคของการท่องเที่ยวนะครับ อยากจะฝากทางผู้ใหญ่นะครับ ให้ช่วยสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวของด่านนอกนะครับผมเดี๋ยวอาจจะนำเรียนเสนอนะครับ ทางจังหวัดท่านทางนายกชายอีกครั้งหนึ่งผมมีแผนที่อยากจะทำลอง ดูสตาร์ตตัว Amazing ด่านนอกนะครับ ที่จะทำ event support การท่องเที่ยวด่านนอก แล้วก็คิดว่าด่านนอกเนี่ยควรจะมี ถนนบันเทิงสักเส้นหนึ่งคล้ายๆกับป่าตอง
แต่ขอฝากว่าถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่ ขอให้อำนวยความสะดวกการจบหนังสือเข้าออก ขอให้รวดเร็ว อย่าพยายามที่จะกั้นคนให้มันรอทีหนึ่ง3-4 ชั่วโมงนี้มันใช้ไม่ได้เลยค่ะ
อยากให้พี่น้องฝากปัญหาที่ต้องแก้ ที่มันขัดต่อกฎหมายหรืออะไรเนี่ย ผมเนี่ยได้รับเลือกเป็นรองประธาน แก้ได้แก้ซะเลยได้โอกาสตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ด้วยแล้วอีกเรื่องหนึ่งอบจ.สงขลาครับงบกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวชายแดนเนี่ย ท่านลองดูท่านเขียนโครงการที่ในเร็ววันนี้เราจะเปิดด่านเปิดอะไรจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้งบประมาณด่านนอกเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยท่านลองคิดกันดูนะครับ
รับเป็นที่รักษาผู้ป่วยหรือ Hospital โรงพยาบาลสนาม ตอนนี้ก็เป็นศูนย์กักชุมชนก็คือ CI Community Isolation
เข้าด่านนอก นะครับ นี่คือประเด็นที่ผมทราบว่าท่าน ต้องการอะไรตรงนี้นะครับ และผมกับนายกสำนักขามกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยเรายืนยันว่าด่านนอกต้องอยู่ นะครับ แล้วด่านนอกต้องไม่ปิด เราเข้าใจท่านจริงๆ แล้วเราไม่มีความสุขถ้าด่านนอกเงียบ ไม่มีความสุขครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ได้ข้อสรุปพอสมควรนะครับ ผมเรียนยืนยันว่าแนวโน้มที่เราจะเปิดบ้านเปิดเมืองนั้น สูงมาก นะครับ และเราเปิดได้แน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะปัจจัย2ตัว ที่ทำให้เราไม่สามารถเปิดด่านได้ ก็คือ1พี่น้องประชาชนได้รับวัคซีนไม่ถึง 70% นะครับ ซึ่งณขณะนี้ตัววัคซีนตัวนี้นะครับ ภาพรวมทั้งจังหวัดเนี่ยตอนนี้เรา 75 แล้วครับ ถ้าขาดก็ขาดไม่กี่จุดแล้วครับมันจะถึง
ครับ แล้วเราจะชนะด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับผม ประกาศไว้ตั้งหลายปีแล้วเจ๊กุ้งว่าผมเป็นที่ปรึกษา ของที่นี่ตลอดไปนะครับท่านมีอะไรท่านบอกผมได้โทรรับหนังสือท่านไม่ต้องไปบ้านผมถ้ามีผมมาหาถึงท่านได้ นะครับก็ขอให้กำลังใจท่านทั้งหลายนะครับและผมเชื่อว่า ถ้าเรานับหนึ่งแล้วเราสู้ไปด้วยกันเราจับมือโดยไม่วางใครไว้ เราจะชนะอย่างแน่นอนครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ
ด็อกเตอร์มีอะไรนะครับ